เจ็บหน้าอกเจ็บหน้าอกเหนื่อยง่ายอาจจะเป็นโรคนี้ตอนอื่นพี่ปลายอยากจะบอกว่าอาการต่างๆนั้นคืออาการของเส้นเลือดหัวใจตีบโรคหลอดเลือดแดงหัวใจตีบโอ้โหส่วนมากเลย95%มาจากการอักเสบการเสริมของหลอดเลือดซึ่งเรียกว่าใช้เวลานานาน,นับ10บสปีคราวนี้เรามาดูเลยความเสื่อมจะมาก,กหรือน้อยนั้นตามสาเหตุอายุที่มากขึ้นกรรมพันธุ์ความดันโลหิตสูงเบาหวาน ไขมันในเลือดผิดปกติหลายคนสูบบุหรี่ความอ้วนการไม่ออกกําลังกายถ้าหลอดเลือดในหัวใจเริ่มติดแค่เกิน50%จะเริ่มมีอาการเหนื่อยเมื่อออกแรงมากขึ้นพอพักก็หายและถ้าติดเกินที่75%อาจมีอาการแม้อยู่เฉยๆบางสถานการณ์อาจจะมีการปริแตกของตะกันในหลอดเลือดแดงกรดเลือดและที่ร,ระบบเลยปัจจัยแข็งโตของเลือด จะเข้ามาอุดทาให้หลอดเลือดหัวใจเส้นนั้นเกิดการตีบันฉับพลันมีอาการเจ็บแน่นนอ,อกหรือเป็นมากขึ้นแล้วก็หอบเหนื่อยเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวหรือหัวใจหยุดเต้นเรียกว่ากลุ่มอาการเหล่านี้เป็นภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายฉับพลันซึ่งพี่ปราบอกเลยว่ามันเป็นภาวะเร่งด่วนทางหัวใจที่ต้องรักษา ที่ทั่ไปเราเรียกว่าอาการโรคหัวใจอันตรายหรือ heart attack โอ้โหตอนนี้พี่ปราถ้ารู้อย่างนี้แล้วใครที่จะเป็นโรคเหล่านี้บ้างพี่ปรามีคำตอบเพื่อที่เราจะได้ไปดูแลตัวเองและป้องกันตัวเองหลายคนพออยู่น้อยๆก็ยังเป็นที่สำคัญพี่ปราบอกเลยว่าอย่าลืมตรวจสุขภาพประจำปีวันนี้พี่ปรามีเรื่องเลาหลายคนที่ทำงานอยู่และไม่ยอมไปตรวจสุขภาพประจำปีถามว่าทำไมไม่กล้าตรวจหรือ เขาบอกกลัวรู้ว่าเป็นโรคแล้วทําไมไม่คิดในมุมกลับว่าเมื่อเรารู้ว่าเราป่วยเป็นอะไรเราจะได้รักษาแต่เนิ่นๆวันนี้เราจะได้เห็นเลยว่าความสําคัญของโรคต่างๆถ้าเรารู้และเราได้รักษาแต่เนิ่นๆมันจะดีอย่างไรใครบ้างละ่ะที่มีโอกาสเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจติดเรามาดูกันเลยในอดีตโรคนี้มักเจอในผู้ชายวัยกลางคนและผู้หญิงัยทองแต่ปัจจุบันพบเลยว่า ภาวะนี้พบในอายุน้อยลงไปเรื่อยๆอาจจะเป็นเพราะวาความเครียดสูงแข่งขันกันมากการเร่งรีบพฤติกรรมการบริโภคท,ที่เปลี่ยนไปส่งผลให้เกิดความเสื่อมของหลอดเลือดแดงเร็วขึ้นจึงไม่แปลกเลยที่เราจะพบเห็นผู้ป่วยเครื่องเนื้อหัวใจตายฉับพลังและบางคนก็มีอาการฮ้าเด็กแท็กเียชีวิตอยู่ในช่วงอายุ48-49ปีคราวนี้เรามาดูเลยว่าปัจจัยเสี่ยงของการหลอดเลือดหัวใจตีมีอะไรบ้าง แล้วเราจะได้รูแลวโตเราเองได้ถูกต้องปัจจัยเสี่ยงที่แก้ไขไม่ได้ได้แก่อายุเพศมีประวัติบิดาเสียชีวิตด,ด้ยวยโรคหัวใจก่อน55ปีหรือมรดาเสียชีวิตด,ด้ยวยโรคหัวใจก่อนอายุ65ปีปัจจัยที่แก้ไขได้ความดันโลหิตสูงเบาหวานไขมันสูงการสุบบุหรี่อ้วนลุงพุงผู้ชายวัดเส้นรอบสะดือมากกว่า36นิ้วผู้หญิงวัดได้32นิ้วการไม่ออกกำลังกายบุคลิกเคร่งเครียดตลอดเวลา คราวนี้เรามาดูการควบคุมปัจเจียเสี่ยง 1. ยุบสูบรีเด็ดขาดยังช่วยรักษาโรคอื่นได้ด้วย 2. ควบคุมความดาันโลหิตให้น้อยกว่าหรือเท่ากับ1 3 0 8สสําหรับคนที่ไม่เป็นโรคเบาหวานสําหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวานควรมีความดันน้อยกว่าหรือเท่ากับ1 3 8 0และที่สําคัญเราก็ต้องควบคุมเบาหวานให้น้อยกว่า130มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เมื่ออดอาหาร6ชั่วโมงและให เบาหวานเฉลี่ย3เดือนฮิมโกลบินเอวันสน้อยเกินเเราต้องควบคุมไขมันหรือคอเลสเตอรอลให้น้อยกว่า200มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ไตรกลีเซอไรด์น้อยกว่า150มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ L D L น้อยกว่า100 H D L หรือไขมันดีมากกว่า40ในผู้ชายและมากกว่า45ในผู้หญิงเราจะต้องควบคุมน้ำหนักดัชนีมวลกาย B M I น้อยกว่า25และที่สำคัญออกกำลังกายมากกว่า ดีมากๆ5ครั้งต่อสัปดาห์รู้จักพักผ่อนให้เพียงพอไม่เคร่งเครียดตลอดเวลาพี่ปลาพี่ปลาแล้วอย่างเงี้ยพอตรวจมาแล้วเนี่ยเรามีอาการเราไม่แน่ใจว่าเราเป็นโรคนี้หรือไม่ลรรองมาเช็คดูเลยฟังในสิ่งที่พี่ปราจะพูดต่อไปว่านี่คืออาการของหลอดเลือดหัวใจติเรามีอาการเหล่านี้ หรือไม่อย่างไรเจ็บแน่นอ,อกตรงกลางที่ปลายล้าไปไหล่ซ้ายและแขนซ้ายบางรายมีอาการปวดร้าวขึ้นไปตามคออาการเป็นมากขึ้นเวลาออกแรงนั่งพักก็จะดีขึ้นในรายที่มีเส้นเลือดหัวใจตีบมากจนตันจะทําให้มีการขาดเลือดอย่างรุนแรงของกล้ามเนื้อหัวใจจนเกิดบ,บางกล้ามเนื้อหัวใจตายในที่สุดผู้ป่วยจะมีอาการเจ็บแน่นอ,อกอย่างรุนแรงกระสับกระส่ายเงื่อออกโตเย็นถ้าเรานําส่งโรงพยาบาลไม่ทันก็จ,จะเสียชีวิตได้ จกอาการที่กล่าวมาข้างต้นหากเกิดความสงสัยว่ามีอาการดังกล่าวต้องรีบไปพบแพทย์โดยเร็วอาการเจ็บหน้าอกเป็นได้จากสองกรณีคือ 1. เกิดจากการขาดเลือดและขาดเลือดอย่างไรและขาดเลือดเป็นยังไงพี่ปรามมีคำตอบเรื่องจากเส้นเลือดหัวใจตีหรือเกิดจากการที่กล้ามเนื้อหัวใจตายจากการตันของเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจอย่างกระพันหันหากเป็นการขาดเลือดจะหลอดเลือดตีบ คือมีอาการขณะออดแรงหรือออกกลาลังกายให้หยุดการออกแรงหรือออกกลาลังกายที่มากจ,จนทําให้เกิดอาการและพบแพทย์โดยเร็วแต่ไม่ถึงกับฉุกเฉินแต่หากเกิดจะภาวะกล้ามเนือหัวใจตายพี่ปราบอกเลยว่าที่มันเกิดจากการอุดตันของเส้นเลือดที่ไปเลี้ยหัวใจอย่างกระทันหันคือมีอาการในขณะพักหรืออยู่เฉยเรียกว่ามีอาการที่ค่อนข้างจะมากต้องรีบไปพบแพทย์ในโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด ที่สําคัญสําคัญโดยด่วนเพราะกล้ามเนื้อหัวใจจะตายเกือบทั้งหมดภายใน4-6ชั่วโมงแต่ถ้าเราแก้ไขได้ก่อน4-6ชั่วโมงจะช่วยให้กล้ามเนื้อกลับมาทํางานได้ตามปกติโดยเฉพาะในปัจจุบันก็จะมียาฉีดที่สามารถละลายก้อนเลือดที่เป็นอุดตันหลอดเลือดได้ผลดีมากฉะนั้นถ้ามีอาการของโรคเส้นเลือดหัวใจตีถือว่าเป็นภาวะฉุกเฉินที่ต้องแพทย์โดยเร็วที่สุดสําคัญ ไม่ควรปล่อยไว้นานเกิน4-6ชั่วโมงเพราะฉะนั้นถ้าเรามีอาการผิดปกติอะไรหรือคนใกล้ตัวเรามีอาการปกติเจ็บแน่นอกอะไรก็ตามรีบพาไปโรงพยาบาลใกล้บ้านที่สุดอันนี้สําคัญมากๆอย่าปล่อยทิ้งไว้นอกจากนี้ภาวะไขมันในเลือดสูงก็เลดเลือดสูงยังมีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดโรคเส้นเลือดหัวใจตีบเพิ่มมากขึ้นวันนี้เรามาดูเลยการารักษาโรคเส้นเลือดหัวใจตีบในปัจจุบัน มีวิธีการรักษาโรคเส้นเลือดหัวใจตีบร้ายวิธีมากจริงการทำไบพาสโดยการนำเส้นเลือดจากบริเวณอื่นมาเชื่อมต่อเส้นเลือดแดงใหญ่ไปยังหลอดเลือดหัวใจใต้จุดที่มีการอุดตันการใช้บอลลูนก็ไปขยายหลอดเลือดและการใช้ขดเลือดตะข่ายคำยันหลอดเลือดที่มีการตัดตันยังไรก็ตามในรายที่พบหลอดเลือดอุดตันแล้วการรักษาด้วยวิธีนี้เป็นเพียงการประคับประคองอาการเท่านั้นดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือการป้องกัน ในผู้ที่มีภาวะความดันโลหิตสงูงมีน้ำตาลในเลือดสงูงไขมันในเลือดสูงหรือสุปรีควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้เลือกสุปรีควบคุมระดับความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติมันออกกําลังกายและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารโดยการรับประทานอาหารให้มีไขมันแป้งน้ําตาลให้น้อยลงเลือกรับประทานอาหารที่มีกะใหญ่สูงมากขึ้นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันและถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็เขียนในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง y o u t u b e p e t t y fish เพจ h a l t y fish พี่ปาาเพจคุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์เพื่อเป็นขวนัญกำลังใจให้ปราแล้วราบุยพร้มรอมกันเพื่อเตรียมโตเข้าสู่ผู้สูงยุคคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกับพี่ปราเชียร์พี่ปรานะคะ